จริง อากิน อ๋อกินจังเพ่ แล้วเดี๋ยวน้าเล็กมาเลี้ยงอะไรคุณน้าเล็กคะ อาต้อยสั่งหมี่วุ้น ใช่ไหม
หมี่วุ้นนั่นเลี้ยงเด็ก
อ๋อหมี่วุ้นเลี้ยงเด็ก
เส้นหมี่เหลืองอะไรเลี้ยงน้าเล็ก
หมี่เหลืองเลี้ยงน้าเล็ก ดีไหม
ไม่เอง
อ๋อ ฮะ
จะกินเองยังไม่ได้
อ๋ออ๋อ อะไรนะ
จะกินเองจะกินไม่ได้
อ๋อแกกินเอง 3 ปีแล้วไม่ได้เจอน้าเล็ก
เนี่ย
แต่กี่ปีแล้วไม่ได้เจอน้าเล็ก
นานนะ
นานแล้วโอ้นานแล้วนะไม่ได้เจอน้าเล็กนานมาก เดี๋ยวน้าเล็กต้องตกใจแน่เลย
นอกมา เมื่อ 7 วันก่อน
ใครคะ น้องกุ้ง
น้องปืนน้องปืน
น้องปืนอ๋ออ๋อลูกน้าเล็กมาแล้วเหรอคะ
เอามา
อ๋ออาต้อยจดทุกวันเลยเหรอ เออดีนะไหนดูเรียบร้อยมากเลยอาต้อย
ช่อง
นู้นดูอาต้อยจดอันนี้เรียบร้อยทุกวันเลย
เอา มา
อาต้อยน่ารักนะ
กับเพื่อนเรา
อ๋อ
เพื่อนจะ ไปที่นั่น
อ๋อจะไปปีนังอืม
ก็ไปติดต่อน้องปืน
อ๋อแล้วมาหาคุณย่าแล้วด้วย ไม่มาหาสิ
มา
มาอ๋อ
จะเจอมาได้คุยกัน ที่ขอน้ำนัก
อ่า
เพื่อ
อ่า
อืม
<laughs>
อ้วนเลย
ฮะใครอ้วน
ลูกเลย
ลูกน้าเล็กอ้วนเหรอใคร น้องปืนอ๋อลูกน้าเล็กอ้วนเหรออ๋อ
100 นั่นน่ะเท่าไหร่คะคุณยาย
น้ำหนักเท่าไหร่คะ
เลย
100
100โอ้ ขายได้แล้วคุณย่า
ไม่ให้คนรู้
ไม่มีคนซื้อ แล้วน้าเล็กไม่กินปลาหมึกแต่พี่นุ่งกินจัมเป้ใช่ไหม เออน่ารักจริงเลย เอารักคุยโทรศัพท์นะ แต่คนก็อยากเห็นนะอยากเจอนะ อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงตัวจริงนะ โอ้ เดี๋ยวตั้งสดชื่นกลับไปนะ สวยคุณย่านั่นสวยสง่างามเนาะ นะ
เนี่ยเนี่ย
ฮะ
แม่เจอ เป็นจมูกมันออกดีดี
อ๋อ
ดูโตนะดูเออ ได้เลย
ไม่ต้องใส่ท่อแล้วคุณย่าเนาะ ไม่ต้องใส่ท่อแล้วใช่ไหม แต่ก่อนจะใส่ท่อลุงลัง อ๋อจมูกดีอยู่นะ ตรวจได้เลยนะคุณย่านะ ตรวจได้ เยี่ยมเยี่ยม ดีไหมติ่งมือไปบังหมดแล้วโอเคไหนดูสิ
มันไม่ได้บอก
ฮะ
มองเห็นอยู่
มองเห็นอยู่อ่ะ นี่คนตายคนตาย อืม ขับไปกรุงเทพ อืม
จะไปกรุงเทพแม่ก็กรุณา
อืม
แม่ก็ว่า3 ปีไม่เจอกัน
อื ม
ว่าที่
อืม คุณย่าแข็งแรงจนทุกคนอยากจะมาไปเห็นใช่ไหม เนาะสิ่งเนาะ คุณย่าภูมิใจไหมคะ ภูมิใจ ลูกหลานจะได้ดูแลสุขภาพเหมือนที่คุณย่าดูแลเนาะ อ่า ไหนคุณย่าดูกล้องดิ ไหนเห็นนะเห็นกล้องไหม เห็นกล้องไหม เห็น คุณย่านี่แข็งแรงสดชื่นนะดูในกล้องก็สดชื่นไหม ตาเวลเห็นไหม นะ กินได้ทุกอย่าง กินได้ทุกอย่างอะไรให้มาก็กินหมด
ส่งเบอร์หนึ่งแน่กินหมดเลย
เออ
เอาทุเรียนมา
เอาทุเรียนมาหมด
เอาน้ำมาแก้มือมา
หมด เอาโอวัลตินมา หมด เอาทุเรียนมาหมด เอาน้ำแดงมาก็หมดใช่ไหม เออเอาอะไรมากินหมด
นะกินแต่เด็กก็เก็บนะ
เออกินแล้วก็
เขาเก็บไปในตัว
อืม
มาช่วยแกหมด
อืม อืมอืมอืมสนุกนะ
มะม่วงค่ะอย่างโซโอ
เอาส้มโอเหรอ
อย่างโซโอ
อ๋อยำส้มโออ๋อยำส้มโอใช่ไหมคุณย่าอร่อย อ๋อยำส้มโอนะเอออร่อย ไม่มีคนขายนะยำส้มโอนะหาซื้อไม่ได้นะ
อ่านวะท้อง
อืม อ๋อเหรอเยี่ยมเลย เก่งเก่ง
อ่า
เก่ง
คุณย่าก็สอนไว้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อ๋อคุณย่าสอนไว้เหรอกับส้มโอยำส้มโอสอนฟองมั่งแล
อ่า <laughs>
ว้า ไปอยู่บ้านคุณย่าดีกว่า
อ่า
ดีไหม เออ
น่ากิน
มาบอกเรื่องโอ
มีกุ้ยให้
ฮะ
แล้วก็เติมน้ำหวาน
อ๋อ
นะ
อ๋อ
แล้วก็เติมเกลือ แล้วก็เติม
อ๋อ อ๋อ
เปรี้ยวหวานเค็ม
ค่ะโยวาเค็ม
อ่ะ
ทีนี้ก็จะเหลือ
อืม
อ่า
กินหมด
อืม กินหมดอืม <laughs> ติ่งหัวเราะใหญ่เลยติ่งหัวเราะใหญ่เลย เออได้นะ อืม
มีน้ำมาทำ
มันน้ำอ่ะนะคะ
เอาน้ำติ่งเอาน้ำ
พูดมาคอแห้งแล้ว
พูดจนคอแห้งแล้ว <laughs> พูดจนคอแห้งแล้วอ่ะ อ๋อเขากวางเหรอคะ สวยนะคุณย่านะสวยไหมคะ
น่ากลัว
เออดูแต่หน้าดูนะ
น่ากลัว
น่ากลัว
แรงพุ่งก็เลย
<laughs>
อืม
โอ้ยนี่หมาป่ามันร้อง
อืม แบบนี้
ค่ะหมาป่ามันร้อง
มันกัด
มันกัดแหละคุณย่ามันกัดแหละ
เมื่อเช้าเจอเลือดสองครั้ง
แล้วพอมา
อ๋อเหรอ
ครั้งเดียวเลือดไม่ออก
ก็ไป
ฮะฟองมาคนเดียวค่ะ
มา อืม
คุณย่าฟองไปไหนมาไหนคนเดียว
อืม
ไม่ต้องกลัว
แล้วก็อ้อยเนี่ย อ้อยเนี่ยจะรู้เหรอ
พี่อ้อยเหรอคะ
คุณต้อยล่ะคะ
คุณต้อยรู้
คุณต้อยไปกับรู้ค่ะ
ไปกับพี่นา
ไปกับพี่หนาแล้ว คุณต้อยนะไปเองไม่ไปนะคุณย่าคนเดียว ก็ต้องมีเพื่อ
เดี๋ยว
อันนี้ตัวอะไร
อันนี้ก็คือ อันนี้สุนัขจิ้งจอกที่มันลักไข่ของห่าน
ที่หัวมันนี่
ใช่โอ้ดูตามันจ้ะ นี่ตาของนกฮูก
อืม
โอ้ยดูหมาป่าจ้ะ โอ้โห น่าดูนะ ไม่น่าดูเหรอคะ
น่ากลัว
น่ากลัว
ถ้าเห็นเราก็กลัว
<laughs> เราเห็นเราก็กลัวใช่ไหม <laughs> เราวิ่งก่อนเลย <laughs> เราวิ่งก่อนเลย นี่วันที่3ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็อยู่อีก2 วันนะคุณย่าเนาะ
ค่ะ
เราก็กลับบ้านเลยเนาะ
พูดง่ายกว่าย่า
คุณย่าเชื่อฟังคุณย่าบอกให้ไปบอกพยาบาลว่าเราไม่กลับแล้ว ใช่ไหม
อืม ไม่ได้
เดี๋ยวก็พอไปนะไปบอกแต่คุณย่าจะไปแล้ว
อืม
น่ารัก
มาดี
นะ
อ่านไปตั้งที ก็เจอเขาไปแล้วเมื่อวาน อืมพรุ่งนี้ป้าจะกลับไปแล้ว
อ๋อไปบอกพยาบาลพรุ่งนี้ป้าจะกลับแล้ว <laughs> แล้วพยาบาลว่ายังไงคะ ได้ ต้องถามคุณหมอก่อนใช่ไหมคะ แต่นี่เราไปบอกเขานะเรายังไม่กลับก่อนเนาะ เราอยู่อีก2 วัน
ยังไม่บอก
ยังไม่บอก เดี๋ยวค่อยไปบอกนะ
ไม่ต้องบอกเลย
อ๋อไม่ต้องบอกเขาแล้ว <laughs> อ๋อไม่ต้องบอกอีกแล้วเหรอคะ
เพราะเราจะไม่ได้ดูเรื่องนะ
เอาไม่เดี๋ยวมั่วไปหมดนะคุณย่านะ บอกไปบอกมามั่วใหญ่เลยนะ
อืม
ติ่งทานข้าวเสร็จแล้วเหรอเมื่อกี้ กะเพราเป็ดทั้งหมดแล้ว
เดี๋ยวถ่ายตอนเย็น
อ๋อแล้วเมื่อกี้ทานของอะไรทานของโรงพยาบาล
ค่ะ
อ๋อ
อันไหนคุณย่าไม่เอาไม่กินเด็กก็กิน
อ๋อเหรอ
ให้คุณย่าเลือกก่อนคุณย่ากินนี้ไหมกินนี้ไหม
พอคุณย่าไม่กินก็เสร็จติ่ง
ค่ะ คุณย่าไม่กินอันนี้คุณย่าไม่เอา
ติ่งมันอ้วนตายแน่นะคุณย่านะ
โอ้ยแล้ว
คุณย่าน้ำส้มไหมคะ
เนี่ยกินเรื่อยๆนะ
เอากินเรื่อยๆได้ค่ะ
น้ำจืดน้ำต้มนะ
ได้ <laughs>
ช่วงนี้คุณหมออยู่อยากขับปัสสาวะ
อ๋อ ให้ยาขับปัสสาวะด้วย
ไม่เขาอยู่
ให้หยุดอ๋อให้หยุด
ค่ะ
อืม
สงสัยเขาให้กินพาราอะไรเงี้ย สงสัยไม่อยู่ยาอันนี้
อืมอืมอืม อืม
คนนี้เป็นแขก
เป็นฝรั่งค่ะคุณย่า
ไม่ใช่
ฝรั่งฝรั่ง เป็นฝรั่งไม่ใช่ชมพู่ <laughs>
อืม
ตายังชัดแจ๋วนะคุณย่านะมองเห็นชัดใช่ไหมคะอืม ตายังชัดแจ๋วหูก็ยังดีมากเลยนะคุณย่านะ
หูไม่กระดิก
อ่า ไม่ค่อยดีแล้วล่ะ <laughs> ฮะ ไม่ค่อยดี วันนี้คุณย่าติดเชื้อที่เท้าก็เลยมาให้ยาฆ่าเชื้อ5 วัน
ค่ะ
อ่าเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ค่ะ
เมื่อวาน คุณย่าบอก
ค่ะ
พยาบาลว่าจะกลับแล้วพรุ่งนี้
<laughs>
เขาก็ไม่ถามว่าเป็นอะไรอะไร
อ๋อ อ๋อเมื่อวานคุณย่าไปบอกพยาบาลใช่ไหม
อืม
แต่ว่าตอนนี้คุณย่ารู้แล้วว่าเราต้องให้ยาให้ครบ5 วันเนาะ คุณย่าก็ไม่กลับแล้วจนกว่าจะครบ5 วันเนาะแล้วเราค่อยกลับบ้านเนาะ อืมเยี่ยมมาก เข้าใจทุกอย่างเลยเนาะ นะคุณย่านะ น่ารักมากเลยน่ารัก
อืม เขาไม่กลับก็เราจะ
เราก็ไม่ต้องกลับเนาะเออเราต้องเชื่อฟังคุณหมอเนาะ น่ารักไหม ใครน่ารักมากคะ คุณอนง <laughs> คุณอนงน่ารัก
นี่ เราเกิดไม่รู้เรื่อง
<laughs> รู้เรื่องคุณย่านั้นรู้เรื่องมาก ชื่อนางอนงค์ สุคนธตามใช่ไหมคะเวลาพยาบาลถาม เขาถามคุณยายชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
อนง
นามสกุล
คนมาตาม
สุคนธตามน่ารักเห็นไหมพูดรู้เรื่องทุกอย่าง
ก็ส่งค่ะว่าไฟนี่ใช้เดี๋ยวก็หลุด
อะไรเหรอ
ว่าไฟ
Wi-Fi หลุดใช่ไหม
ค่ะ ทำไม่เป็น
อ๋อ เอามาดูสิเอามาเดี๋ยว
ความรักจากฉันขอเป็นกำลังใจให้เธอ ขอเพียงเธอยังสู้อยู่ แม้หนักหนาสักเพียงใด เราจะทำ